สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้ช่องฮักนก ชาแนล ครับพาพี่น้องมากินตำครับมื้อนี้โอ้ยบ่ได้กินตำหลายมื้อแล้วพี่น้องเอ้ย
อื้อหือ
คืออยากแบบจวดๆเนาะตำตีนไก่บ่แม่นก
ดึงๆเลยพี่น้อง ตำเล็บมือนาง
โอ้เล็บมือนางโอ้ยใหญ่ๆอวบๆเลยระเบ้อสู้บ่ระเบ้อ
อืมพี่น้อง
หืม
แกม
นี่พี่น้อง
ยอดผักบงครับทางนี้
โอ้แหง
มักแตงแน่โอ้ไข่ลูกเป็ดเฮาแม่นก
โอ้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 
เอาไข่ลูกเป็ดให้พี่น้องเบิ่งแน่
โอ้นี
ตีน่ดึงๆเลย
ไข่ลูกเป็ดพี่น้อง
แมนโฆษณาไข่ลูกเป็ดก่อน
ตัวนี้ สิเป็นระยะแรกเด้อค่ะอัน
ระยะไข่นอนครับเริ่มบ่เห็นลูกก็สิมีแต่ไข่แดงกับไข่ดานครับสิเป็นไข่ดานหลายเนาะแม่นกเนาะ
นี่รุดแหละพี่น้อง
หลุดแล้วมันปอกง่ายนะครับนะน้องระเบิดน่ะสิมาไข่ไข่ดานเนาะเห็นบ่
อืม
ระเบิดสิเอาตีนไก่บ่หรือสิเอาเล็บมือนางก่อน
ตั้งสอง
เอาทั้งสองกินทั้งไข่สู้ตายเป็นบ่มื้อนี้ อ่ะลงมือครับบ่ละอื้ออุ้ย หืม
แกมผักบุ้ง
เบิ่ง ขอโอะนี่ก็แล้วกันพี่น้องเอ้ย
นี่พี่น้องนำ
อืม
พอนะ
เป็นได้ระเบิด
แซ่
เบื่อเอาอยู่
ตีนใหญ่ๆครับเบิ่ง
อืม
อืม
หืม
คำแรกว่า
อืม
อืม
เผ็ด
คำแรกว่าเพชรเลยเหรอ
อืมครับคำแรก
พอดำคือตัวลูก
<laughs>
กินคำเดียวบ่เผ็ดกินสองคำบ่เผ็ด กินสามคำเผ็ด
อืม
น้ำซวง เห็ดหยัง
มักอีหมูเว้ย งานโต๊ะกันน้ำกันนี่
กระแหงเลยแหละ
เป็นโอ้ไข่ดานใหญ่เนาะแม่นกเนาะระยะที่หนึ่งครับ สิบ่มีลูกเด้อครับ
อืม
มันคือเก่า
อืมจะกินไข่ลูกเป็ดไปนะ
เอาอยู่เนี่ย
อืม
เบอร์เอาอยู่
บ่ได้ใส่แต่หึงละแซ่บเนาะ
อืมไม่ค่อย
อืม เอาอยู่บ่นี่
อืม ไข่ดานก็คือๆขนาด
อืมพี่น้อง
ยังมีคือเก่าเด้อพี่น้องท่านใดสนใจครับ ไข่ลูกเป็ดแซ่บคือเก่าพี่น้องเอ้ย
อืม เฮ็ดดีๆเบิ่งสิเอาให้
แต่ว่าตอนนี้ก็ กำลังสิห่อ
อืม
ว่ามีนกให้กันบ่
ครับ
อืม
เผ็ดอยู่ <laughs> พอดำกินตัว
กรุบๆเลยระเบ้อ
ไข่ดานก็แซ่บแล้วมันบ่แข็งแรงมันเนาะ
อืม
นี่เบิ่ง อย่าอิงกัน เข้าใจบ่ อย่าอิงกัน
อืม
อย่าอิงกัน นั่งเคียง
อืม มันลงมักระยะเนี่ย
อืม กินยังไง เบอะ พอทำเอาตีนไงนะเบอะ
อืมขอจิ้มน้ำจิ้ม อืม อืมเบิร์ดกูแซ่บแบบเอาปะ
กินคำเรียกบอกว่าบ่เผ็ด
อืมเบอร์อีกปะ
ชิมบ่ม
อืม
เอาตีนเห็นปะอืม
ใหญ่เกิน
มื้อนี้ยังมีการให้เกิดขึ้นครับ
ฮะ
อันบ่ได้แม่นตีกันพี่น้องมันเผ็ด
เขาละหาใหญ่ๆเบอร์ละอันน้อยๆเนาะ อ่ะพี่น้องอ้วนๆอุ๊ๆเลย อืม
เอ็นยำคักเนาะ เป็นเอ็นครับ ข้างใน
อืม
อย่าให้ อดเอา
อืม
เผ็ด
อย่าให้อดเอา
เอาน้ำก่อน
บ่ บ่เผ็ดอดเอาไงล่ะ
อืม เผ็ดแล้ว
อืมอดเอา
เผ็ดแล้ว เอาน้ำก่อน
พอดำเป็นบ่าเลยพี่น้อง
ไปแม่ไปเอาน้ำมา ระเบิดเผ็ด คือแบบอยาก ตำจวดๆจักบาทนะพี่น้อง ช่วงไข่
อืม
อืม
เบอร์ยังมาสู่อยู่ดิ หืม
สู้ป่ะ
บ่
ยอมบ่ครับ
อืม
ยอมพอดำบ่ครับ มื้อนี้ให้พอดำชนะแล้วเนาะ ไข่ อืม ไข่ดานมันแซ่บ อืม
ล้างมือก่อน
เป็นได หูยักอยู่ อดเมื่อกินไก่ พอลมไก่ไปครับเพื่อน โตบักไง
อืม
แซ่บเนาะ
แซ่บคือไก่เลย อืม
อืม ตีนใหญ่ๆอวบ กรอบดี
อืม เบอร์ไปไสน้อ
เมื่อเหรอครับ
คือบ่มาซอยเนาะ อืม
อืม เบิ่ง ใหญ่แฮง นึกซ้ำมือพอดำเลยนี่ แม่นบ่แม่นก
อืม เบอร์มาซอยกันมา
ว่าแต่บ่มีดุ
อืม
มีอยู่
เบิ่งแหน่ มดก็กัด พ่อดำพามานั่งใส่ควยมด
นั่งอยู่ข้างหน้า
อื ม
เอาบรรยากาศป่าเข้าครับมื้อนี้บรรยากาศเขียวๆข้าวงามๆจักหน่อยนี่ก็เหลือง จักหน่อยเพิ่นก็เกี่ยวข้าวยามเกี่ยวข้าวนี่แกงบักฟักเนาะพี่น้องเนาะแกงบักฟักใส่ไก่ครับยามเฮ็ดงาน
พ่อดำไปหาไก่เด้อก่อน
อืม
อืม ถ้าเบอร์ไปไสคือบ่มาซอยเลย อืม มีแต่ขาใหญ่ๆ อืม พุ่นน่ะพ่อดำ
แม่น
มีแต่โอะๆ
อืม คักยำเอ็นไก่
อืม
อิ่มไหมนก
สอง
ระเบิดบ่ซอยเลยครับ <laughs> พอดำว่าเพชรเพิ่นว่าพอดำคิดตัวเพิ่น <laughs> เอาแบบจวดๆครับมื้อนี้ <coughs> ผิดพลาดประการใดบ่ว่ากันเนาะมาแม่ที่เมื่อได้นี่มานั่งเร็ว
เพชรเพชร
เออเพชรนั่นแหละมา
สุยดอกไม้
เออนั่ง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 เชิญนั่งเชิญนั่งนี่
ไม่นกเมื่อก็แล้วกัน
เราไปนั่งเศร้าเมื่อยเอาแล้วเพชรแล้ว <laughs> ไปนั่งให้ผู้เดียวอยู่บ่งยันนะ
ให้
เห็นอยู่น่ะตัวแม่แม่ เอฟ ซี แม่แม่ เอฟ ซี เบิ่งอยู่นั่น
บ่ได้ตัว
ฝากแม่แม่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์หน่อยครับ
เอาทำ ไปทำขั้นหูอยู่บ่
เร็วๆ บ่บอกแม่แม่ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์
เอาไหมนก
ฝากแม่แม่
หน่อยมื้อนี้นะ
เอฟ ซี เฮาก่อนเร็วๆ
บ่ได้บอกเด้อ
ฝากแม่แม่ เอฟ ซีที่มา
พูนเบิ่งเพิ่นนำพูนพูนพูนเบิ่งเพิ่น
ฝากแม่แม่ เอฟ ซี ที่มาติดตามให้น้องระเบ้ยวุ่นในไหว้พระดำแม่นกด้วยครับ
ครับขอบคุญขอบคุณครับพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมบ่ว่าสิเข้ามากดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าสนใจทางไข่ลูกเป็ดครับมื้อนี้ได้มีโอกาสได้เอามากินให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงครับเป็นระยะที่หนึ่งครับสิบ่มีตัวลูกถ้าเป็นระยะที่สองสิเป็นระยะที่ห่อนะครับแต่ก็แซ่บเบิดเนาะตัวนี้ก็ยังมีไข่ดานหลายแน่ครับแต่ก็ผู้มักมันก็สิออกมันๆนะแล้วก็ยำกึดๆเนาะครับเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ครับขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญครับคิดสิ่งใดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาครับมื้ออื่นพบพ้อกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณครับ